ดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้วันที่ 10 แล้วเย้อีก 2 วันยินก็จะได้กลับไทยแล้วแต่ว่าแม่ไม่รู้จ้าเซอร์ไพรส์ แต่บอกแม่ไปว่ายินกลับวันที่ 22 เมษายน และวันที่ 21 เมษายนเป็นวันเกิดแม่ทุกคนฉันจะเป็นลูกอกตัญญูไหมไม่ เพราะว่าฉันกลับก่อนหน้านั้นจ้ะพี่แบบพี่ล่าสุดใครเรียกว่าพี่แล้วนะยินอะกลับวันที่ 12 เมษายน แต่บอกแม่ว่ากลับวันที่ 22 ใช่ไหมเพื่อที่จะแบบว่าเซอร์ไพรส์แม่ให้แม่ตื่นเต้นตกใจ แต่ก่อนหน้านั้น ย้อนกลับไปเมื่อประมาณต้นเดือนที่แล้ว แม่บอกว่ายีนเดี๋ยวแม่จะไปปฏิบัติธรรมนะลูกช่วงสงกรานต์แม่จะออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน เหมือนจะโดนเซอร์ไพรส์กลับอะ เราก็ไม่ได้บอกความจริงแม่ไปว่าเรากลับวันที่ 12 เราก็แบบตอนนั้นก็คิดว่าปล่อยเลยปล่อยเลยแล้วกันแม่อยากไปปฏิบัติธรรมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปรับกลับจากที่วัดก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเผอิญว่ามีพี่น้องช่วยแบบแม่ไม่ต้องไปหรอกช่วงสงกรานต์รถติด blah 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 นู่นไปต้นเดือนสรุปแม่ไปปฏิบัติธรรมมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะตอนนี้แม่อยู่ที่บ้านเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอีก2 วันเจอกันนะจ๊ะแม่จ๋า วันนี้วันที่ 12 เมษายนเป็นวันเดินทางของยีนเมื่อวานยีนเช็คอินออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นอะอยากจะเล่าอะไรให้ฟังโคตรตลกเลยคือเมื่อวานนะรู้สึกไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะตอนแรกอะว่าแบบว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรากลับหรือว่าอะไรนั่งทำงานแบบความรู้สึกเหมือนเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราจะต้องตื่นมาแล้วก็ต้องเดินไปทำงานอีกอะแต่ว่าทุกคนมันตลกตรงที่ว่าหลังจากที่ยีนทำการเช็คอินออนไลน์ไอ้ล่วงหน้า48 ชั่วโมงอะ เช็คอินปุ๊บตื่นเต้นปั๊บคือเหมือนแบบมันมีอะไรกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้แล้วนะเดินทางแล้วนะเห็นตั๋วเครื่องบินแล้วนะคือแบบ oh my god ตอนนี้ก็เกือบ8 โมงกว่าๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งตัวแล้วก็เก็บของที่เหลือก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องออกจากนี่ก่อน9 โมงไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่แน่ใจว่ารถจะติดหรือเปล่านะที่มะนิลาช่วงเช้าไปแล้วนะ เราถึงที่ประเทศไทยแล้วนะคะ นี่คือ กระเป๋าของเรา ถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะตอนนี้รอพี่ชายวนรถมารับเมื่อกี้โดนยามไล่นะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่ต้าพี่ต้าใบเดียวพี่ต้า แกก็ดีใจกับทุกคนนั่นแหละไม่ว่าแกจะเป็นใคร ถ้าจำพี่ยินได้ไหม ใกล้ถึงบ้านแล้วตื่นเต้นไหม พี่นิวตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ทุกคนตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่กับป๊าอยู่ตลาด จะเจอจังหวะโบ๊ะบะอีกหรือเปล่า ก็คือแม่จะมองเข้ามาในรถแล้วก็จะเห็นเรานั่งอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปแอบก่อน นี้เราทำการลงจากรถเพื่อจะไปแอบแม่ เราจะทำตัวเหมือนหมานะคะ จะไปแอบข้างหน้า เปิดให้หน่อย ที่แอบของเรา
ยิงก็นั่งข้างบนไปก่อน
เดี๋ยวยินทำไงอะ
เออนั่งไปก่อน
แล้วไงต่อ
ซ้อมดิซ้อมดิ
ซ้อมอะไร
ซ้อมลงไปดิซ้อม
มีชามข้าวด้วยอ่ะ
เอามาไว้หน่อย
ชามข้าวใคร
ที่หมุน
ไม่ใช่แม่กับป๊าโผล่มาตรงนี้นี่ต้องหันหน้าไปทางนี้สิ เพราะว่าแม่
เออเอาที่มันถ่ายได้นี่เลื่อนสุดแล้วเหรอ สุดยัง
สุดแล้ว
เออลองลงไป
ยังไม่ได้ตัวเล็กขนาดนั้น
เออไม่เป็นไรหรอก
วิ่งหนี
ได้
แล้วมันจะเห็นหน้ายินดีเนี่ย
ไม่ใช่แป๊บเดียวแล้วก็วีต้านั่งล่ออยู่ตรงนี้ เออเนี่ยวีต้าก็ นั่งแบบดึงสายตาอย่างนี้เออแบบนี้นะ
เอ้ย ซอยหมู่บ้านแล้วนะทุกคน พี่นะพี่นิวส่งไปหลอกแม่ว่าซื้อหมามานะคะ ซึ่งหมาตัวนั้นไม่ใช่ใคร ก็คือยินเอง แล้วก็เป็นตัวนี้
A few minutes later.
แม่โทรมาหาพี่นิวแม่โทรมา
แล้ว
แม่โทรมา
เราอยู่จะถึงบ้านแล้ว
จะถึงบ้านแล้วนะจะถึงบ้านแล้ว นั่นเราเปลี่ยนกล้องก่อนแล้วจะแอบถ่ายแม่ ไหนอ่ะวีต้าเห็นแม่ไหม เซอร์ไพรส์
ตาย
อ้าวแม่ไม่สนใจยี
อะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย
คือยังไงแม่ไม่สนใจยีแต่แม่สนใจหมา
ไหนแล้วบอกว่ามันกลับวันที่ 22
งงนะ นี่
อะไร
หมาตัวใหม่ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ
มาได้ไง
ก็คือเปิดประตูมาหมาตกแม่ไม่สนใจนะจ๊ะแม่สนใจหมาแม่สนใจวีต้าที่ตกลงไปนะจ๊ะแม่ไม่สนใจยินเลย
ไม่ใช่ ตอนแรกเห็นขานึกว่าใครรู้นึกว่าไอ้แนนกำลังจะถามว่าแกเล่นอะไรของแกถึงได้ให้รีบไปซักผ้าห่มไง
สุดท้ายไม่ได้
สรุปเอาผ้าห่มไปซักไม่มีผ้าห่มใช้
ไม่ว่าผมใช้ ช่วยไม่ได้